บ้านเลือก ท่านที่สองครับขอเรียนเชิญสทอำนาจ
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านสจสยามมุกดาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะครับครับ
กองขุน
ครับท่านแรกครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่
ครับ ครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปนะครับขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ครับ พิจารณาผ้า บังสุกุล ขออาราธนานิมนต์ครับ ท่านพระครูสารกิจสุนทร เจ้าคณะตำบลบ้านเลือกเจ้าอาวาสวัดหนองดีครับได้ขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลและกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระครูสารกิจสุนทรเจ้าคณะตำบลบ้านเลือกเจ้าอาวาสวัดหนองดีไปในกลางครับขึ้นได้ทั้งซ้ายและขวาหลังจากพระภิกษุสงฆ์สามเณร ได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณตัวแทนทอดผ้าไตรบังสุกุลทั้งสอง